เอาปล่อยมาผมปล่อยมาหาคุณกัน
ไปไปดึงไปสูงไว้
สวยสวยน้องสวย
ไป นั่นละมา โอกาสเตะดอกยัดเก็บ
ลงโอ้
ดีชิดชลได้แต้ม
กล้าแลกวะลูกเสียงๆกล้าเตะวะ
5-0
บ่เสียงบ่เสียงบ่เสียง
ชิดชลได้แต้มเป็นทรง
บอลบอลแจดบอลแจดบอล แจดบอลแจดบอล โอเค
0-6
เต็มที่ไปเลยครับเตะเลย เยี่ยม อย่าหยุด
ชิดชลได้แต้ม
สวยน้องสวยสู้สู้สู้น่ะ ประสบการณ์ประสบการณ์ ประสบการณ์ประสบการณ์
0-7ชิดชลได้แต้ม
โอ้ยอย่างน้องสู้สู้สู้น่ะโอ้ย หาประสบการณ์หาประสบการณ์อย่าไปเสียอย่าไปเสีย
0-8
มันจะปล่อยแล้วมันเจ็บกินเขาด้วย
มันจบอะไร จบยังไง
เตะด้วย
จบยังไง
เทคโนได้แต้มเป็นทรง
เตะน้องเตะเตะเตะเขาน่ะ จบอะไรจบยังไง
8-1
มันวนมาได้ของมันวนมาได้ดอก
ไป500เลย
ดึงสูงไว้
เอาหมอนี่ไป
เทคโนได้แต้ม
หลายเนาะ
8-2
ไปยัง10 ลูกก็ยังดีเด้อ
สวยน้องสวย
ไปไป
เทคโนได้แต้ม
กองสูงเลยเดียว
เอา
แต่เขาเสียที่กองเสียที่กอง
ได้มาได้มันเขาเหลี่ยมแต้มเขาเหลี่ยมแต้ม
8-3
สวยน้องสวยสวยสวย สู้เข้าไปสู้เข้าไป
เทคโนได้แต้ม
ทีมนั่นเคยแพ้มาแล้วนะ เคยแพ้นะ ทีมนั่นแพ้ตัวเมื่อกี้เนี่ย เขาเก่งเขาจะแพ้
4-8
เดียวนะ แพ้กับพี่แพ้กับมึงมีแต้มเนาะ มันน่ามี3 แต้มเนาะ เลยเพื่อน นี่ดึงเตะได้ตัวน่ะเตะไปเลยเอ้ย
ชิดชลได้แต้ม
สวยน้องสวยสวยสวยเก็บประสบการณ์แล้วนะ
ไป500ไป ซ่าซ่า
4-9ออกชิดชลได้แต้ม
ความแจ่มเสียเลย มันโตไม่ได้
มาเร็วป้า
ไป
4-10
ชื่อไม่เนี่ยเสียอุดมพรเสียอุดมพรเนี่ยยังเมาเลย
เทคโนได้แต้ม เปลี่ยนทรง
เนี่ยยิ้มแม่คิดผมมาหลอนกูบ่อยมันเหลือคนมึงบ่เสียเงินดอก
10-5
จะมาหลอนกูบ่ กินน้ำสวนมวนแต่เมากูไปส่ง
ดีชิดชลได้แต้ม
ห้องแม่ตำรวจนะไปส่ง
11-5 ชิดชลได้แต้ม
ยกแล้วยกแล้วเป็นอันนั้น ยกแล้วเองได้จังไหนยกแล้ว
12-5 ชิดชลได้แต้มเปลี่ยนทรง
เกมเร็วป่ะ
บอกคุณ
เตะเร็วบ้าน
ติ๊กติ๊กติ๊กไปเนี่ย ผู้ใดชิ้นผู้ใด
5-13
เบิร์น กรรมการ
ออกชิดชลได้แต้ม
บอกขอทอลาถอดรางวัลเลย ขอลาถอดรางวัลเลยผมว่าได้
อีกกำหนดเกม 5-14
ผมเบิ่งหน้ากันเขารู้
ชิดชลได้แต้ม 15-5 เกมเส้นหลังครับแดง
เดี๋ยว เดี๋ยวโม้มือน่ะ สู้เอาน่ะหาประสบการณ์หาประสบการณ์
ที่ 1ชิดชลชนะ 15-5 นักกีฬาพัก
ไปไหน เอาอีกหนึ่งเข่ามาไก่มาย่าง ไก่มาย่างไก่มาย่างหนึ่งเข่ามาตับพุง
ย่างข้างหลัง ย่างอยู่ ย่างข้างหลัง
บอกค่อยๆ
เวลาครับ ในเซตที่ 2ชิดชลส่งลงสนาม พร้อม 0-0
ขนาดเสือ
ชิดชลได้แต้ม
ขนาดเสือบ่เต็มนั่นน่ะเสือ ป่าปกติเราดักแข้งเสือไม่ได้นะเอาดักแข้งเสือด้วยไอ้
1-0
ดักแข้งเสือเลยเจ้าไปเนี่ย ไปดูอาจารย์ไปร้อยหนึ่งเขาจะดักแข้งเสือมา
เดี๋ยวไปเซล
ชิดชลได้แต้ม
เอาอีกเจ้าดักแข้งเสือได้เห็นได้คิดเออเจ้าดักแข้งเสือเลยเอาเสือขาไปร้อยหนึ่งเสือขาไปเสื้อ ไปร้อยหนึ่งเลยไอ้ โอ้ยไปเสื้อ โอ้ยกล้าเสือ
ชิดชลได้แต้มเปลี่ยนทรง
โอ้ย เอาดักแข้งเจ้าไม่ต้องเมา เสื้อขาไปเสื้อไปร้อย
1-2
เอาจนได้
คนมานั่งดูต้องมีความสุข
ชิดชลได้แต้ม 1-3
โอ้อยู่กติกานะ
ออกชิดชลได้แต้ม
อ๋อการตะกอนขายบาทด้วย ตัวตึงสีไหมอ่ะ
1-4
เดี๋ยวไปเมื่อก็แต่งตัววะ โมมันคนละอย่างกัน นักเสือนักแข่งโอ๊ย
ชิดชลได้แต้ม
บอกว่าจะเฮ็ด
เป็นทรง
เราเสือนักแข่งไปเลยเสือนักแข่งไปซื้อข่อยให้100เลย เอานักแข่งเสือ
5-1
โยกไปรถ เสือไปเลย ต้องเหลือดอก
เสีย
ครับเนี่ยมาครับ
เทคโนได้แต้ม
เสือไปรถเนี่ยเฮ็ดอะไรก็ได้ไปร้อยหนึ่ง โอ้ย รู้นี่บ่เอารู้นี่บ่เอารู้นี่บ่เอา
5-2
เห็นในคลิปแล้วเห็นในคลิปแล้ว
เสียเทคโนได้แต้ม
เห็นในคลิปแล้วนี่เห็นในคลิปแล้ว
เอาใจผู้ชมหน่อยเนี่ย
เอาเขาต้อง
5-3
เสือไปเลยเสือไปเลย ดีแล้วนี่ก็ไม่ได้ประสบการณ์ หาย
เทคโนได้แต้มเป็นทรง
หาประสบการณ์เลยหาประสบการณ์ไป ไปเห็นวาสนาเห็นเจ้าเป็นตัวเป็น
4-5
เห็นจะได้โทรทัศน์ พูดอ่ะ เสือป่าเตะบักโอ้ยอยู่ในตลาด
ชิดชลได้แต้ม
สวยพี่
ได้รางวัลจักร้อย
4-6
เกี่ยวอยู่เสือ
ออกเทคโนได้แต้ม
อะไร ชื่อกินไรไปเลยเราน่ะ
5-6
คนละเรื่องเลย โยนไม่กูเลย น้ำตาเห็นเสีย
เทคโนได้แต้มเป็นทรง
ทั้งสองคนนั่นแหละผมตัวของ อะไรคนละเรื่องพี่2-1ก็ร้องบอกคนตัว
6 เท่า
เนี่ยบอดมาบักขามเตที่มาจ้าเขาขอถุงข้าวได้น่ะ
ชิดชลได้แต้ม
เขายอมรับแล้ว20,000 20,000
7-6
20,000
เทคโนได้แต้ม
ญาติมันญาติเจ้า เริ่มหลังเท้าเริ่มมันตาแข้ง
7 เท่า
ต้องได้ไหม ชัด
ดีชิดชลได้แต้มเป็นทรง 7-8
โอ้นี่มันเกิดซื้อนะมันได้เจอข่อยแล้วมันเกิดจะโดนนะ กูเดี๋ยวจะเตะปากลง
ชิดชลได้แต้ม
นี่แหละถ้าไม่เห็นได้ท้อหักเนี่ย ตามตา
7-9
โชว์ให้เขาดูเด็กๆเขาดูหน่อย เตะโชว์ให้เขานะครับไอ้เบิ้งเนี่ยยังบุญตาเนี่ย ลูกหลากหลายเนี่ย
ชิดชลได้แต้ม
เตะให้ลูกหลานเขาเบิ้งเนี่ยน้องเอ้ย เตะโชว์เขาเนี่ย
7-10
หนาวก็ต้องหาเบิ้ง
ออก
บอกมาแล้วบอกมาแล้วบอกมาแล้ว
ชิดชลได้แต้มเปลี่ยนส่ง
บอกมาแล้ว บอกว่าลูกจะแล้วมันมีลูกจะแล้ว
11-7
เขาไม่ย่านลูกตกเขาย่านลูกจะแล้วเลยล่ะย่านไปฝาเนี่ย
แชมป์ได้แต้ม
เขาคุ้มแล้วคุ้มได้เนาะ3 เมตรเนี่ยเราคุ้มได้
11-8
ไปครับโชว์เลยเบิ้งนะครับโชว์หลายๆ อยากเบิ้งอยากเบิ้งฝีมืออยากเบิ้งครับโชว์
ชิดชลได้แต้ม
เดี๋ยวพี่นะครับโชว์เบิ้งเนี่ย
12-8
โอ้สุดดี
ชิดชลได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ผมต้องเสือว่าหนักแข้งนะเขายอมเสีย
8-13ชิดชลได้แต้ม อีกแต้มเดียวเกม 8-14
ประสบการณ์มันหาเลยประสบการณ์เขาเตะได้เขาหาได้ เขารับให้เฮ้ยเนาะลูกนี้ก็ยังรับ
แชมป์ได้แต้ม
ลูกนี้ก็ยังรับให้เนาะ
9-14ชิดชลได้แต้ม 15-9 เกม
โอ้ย
เป็นหลังครับ
สายตาแล้วสายตาลำเอียงเนาะ
สรุปผลการแข่งขันชิดชลชนะ 2-0 เซตนักกีฬาสัมผัสมือ
จบแล้วค่ะ
อ้วนน่ะ
ชนะ 2-0 เซตค่ะ
จับมือแล้วจังบาทเลยนะผู้ตาเล่เมื่อกี้เนี่ย